มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ อายุประมาณ 45 แต่งตัวดีนะ แต่ว่าสีหน้าไม่ค่อยดีเลย เธอไปหาจิตแพทย์ แล้วก็สีหน้าก็มีความโกรธ นะน้ำเสียงก็ ค่อนข้างจะกร้าว ห้วน ประโยคแรกที่ เธอพูดกับจิตแพทย์คือว่า ทำยังไงเนี่ยหนูจะอยู่กับคนที่ เราเกลียดได้ จิตแพทย์ก็เลยถามว่า แล้วคุณเรียกคนที่คุณเกลียดว่าอะไร เธอก็ตอบว่าหนูเรียกว่าหัวหน้าค่ะ หมอก็เลยถามว่าเนี่ย หัวหน้าเขาทำอะไรเหรอ นะคุณถึงเกลียดเขาอะ เธอก็ตอบว่าเนี่ยหัวหน้าเนี่ยชอบดุด่า ต่อว่าเป็นประจำเลย หนูเลยเกลียดเขามาก หมอก็ถามต่อไปว่าแล้วหัวหน้านี่เขา ด่าคนอื่นด้วยหรือเปล่า เธอก็ตอบว่าด่าทุกคนเลย หมอก็ถามต่อไปว่าแล้วคนอื่นที่ถูกด่านี่เขาเป็นยังไง เขาทุกข์ร้อนเขาเดือดร้อนมากไหม เธอก็บอกว่า บางคนก็ ไม่ค่อยเดือดร้อน บางคนก็ ไม่พอใจ อยู่บ้าง แต่สำหรับหนูนี่ นะเป็นทุกข์มากเลย เก็บเอามาคิดจนนอนไม่หลับ แล้วเกลียดเขานะจนกระทั่งคิด อยากจะฆ่าเขา โหขนาดนั้นเลยนะ หมอก็เลยบอกว่าเนี่ยคนเราเนี่ยนะ ก็มีการรับรู้และการตอบสนองเนี่ยที่แตกต่างกัน บางคน ถูกด่า ก็เกลียดมาก บางคนถูกด่าก็เกลียดน้อย แต่ถ้าเกลียดมากนี่ก็ทุกข์มากนะ ถ้าเกลียดน้อยก็ทุกข์น้อย อันนี้เนี่ย ถ้าคุณไม่อยากทุกข์นะก็ควรจะลองพิจารณานะว่า คำพูดของหัวหน้าเนี่ยนะมันจริงไหม ถ้าจริงก็ ปรับปรุงแก้ไข นะ และอย่างหนึ่งก็ให้พิจารณาตัวเองด้วยนะว่าเนี่ย เรามีจุดอ่อนอะไรหรือเปล่า นะฟังจากที่คุณเล่าเนี่ย จุดอ่อนคุณก็คือว่า อดทนต่อคำต่อว่าได้น้อยนะ คนอื่นเนี่ยนะเพื่อนร่วมงานคนนี้เขา ไม่เกลียดไม่ทุกข์เวลาถูก หัวหน้าด่าเพราะเขามีความอดทนสูง นะ แต่คุณนี่ เกลียดแล้วก็ทุกข์มากเนี่ยเพราะว่ามีความ อดทนต่อ คำต่อว่าเนี่ย ได้น้อย ตรงนี้เนี่ยนะคุณน่าจะขอบคุณนะหัวหน้าที่เขาทำให้คุณรู้จุดอ่อนของตัวนะว่าเป็นคนที่อดทน ต่อคำต่อว่าได้น้อย รู้แล้วนี่ก็ได้ไปปรับปรุง สร้างภูมิคุ้มกันนะ ต่อความอดทนภูมิคุ้มกันต่อ ความต่อว่าให้มากขึ้น นะ จะได้มีความอดทน ยิ่งกว่าเดิม นะ แล้วหมอก็พูดต่อไปนะว่าเนี่ย คุณจะไปมัวแต่ ทุกข์เพราะเขาเลยนะ ให้ลองให้พยายามตั้งหน้าตั้งตา ทำงานให้ดี นะ อย่าไปมัว ไปคิดถึงคำต่อว่าของเขา เพราะว่า หัวหน้าเนี่ยเขาก็อยู่กับคุณไม่ได้นานหรอก ถ้าเขาเป็นคนเก่งนะเขาก็จะ ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นไป แต่ถ้าคุณทำงานเนี่ยไม่ดีเนี่ย คุณก็จะอยู่กับที่นะหรือว่าอาจจะ ถดถอยลง เพราะฉะนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตา ทำงานตัวให้ดี เอาคำพูดของเขานี่มาพิจารณาว่าที่เขาพูดมาจริงไหมแล้วก็ได้ปรับปรุงตัว แล้วก็ที่สำคัญคือว่า แก้ไขจุดอ่อนของตัวนะ จุดอ่อนที่ว่าอดทนต่อคำต่อว่าเนี่ยน้อยนะ ถ้าคนเรามีความอดทนมากเนี่ย หรือว่าไม่ถือสาเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์นะ เขาจะพูดอะไรเนี่ย เราก็ไม่เดือดร้อนเหมือนกับเพื่อนคุณอีกหลายคนนะที่เขาก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร หรือว่า เดือดร้อนบ้างก็ไม่มากเหมือนคุณนะ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ นั่งคิดสักพักนะก็บอกว่า ทำไมไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนนะ พอคิดได้แบบนี้นี่มันรู้สึกเลยนะว่าโอ้ ไอ้ความโกรธความเกลียด เจ้านายเนี่ยมันหรือหัวหน้านี่มันน้อยลงเลย นะ อันนี้ก็เรียกว่า รู้จักเอาคำ ต่อว่าด่าทอเนี่ยของหัวหน้านี้เอามาใช้เป็นประโยชน์ นะ แล้วก็เอามาพิจารณาอย่างนั้นก็มาพิจารณาว่า มันไม่ใช่คำพูดของเขานะที่ทำให้เราทุกข์นะ แต่มันเป็นเพราะเรา คิดไม่ถูกคิดไม่เป็นนะ หรือว่าวางใจไม่ถูกเนี่ยเราก็เลยทุกข์ โดยเพราะการที่เราเนี่ยไม่มีภูมิคุ้มกันนะต่อ คำต่อว่าด่าทอเนี่ย ใครพูดอะไรมาอย่าว่าแต่หัวหน้าเลยนะ อาจจะเป็นคนรอบข้างสามีลูก ก็แกเอามาคิดนะ เธอบอกว่านอนไม่หลับเนี่ยนอนไม่หลับเพราะอะไรนะเพราะว่าเอามาคิด เอาอะไรมาคิดนะเอาคำพูดของเขามาคิด ที่จริงไม่ได้คิดหรอกนะเอาคำพูดเขาเนี่ยมาทิ่มแทงจิตใจตัวเอง อันนี้จิตแพทย์ไม่ได้พูดนะอาตมาก็เสริม นะ และที่จริงเนี่ย ปัญหาแบบนี้เนี่ยมันก็ เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากนะ มีปัญหากับหัวหน้า มีปัญหากับเจ้านาย เพราะบางทีเจ้านายก็ไม่ดีจริงๆนะ ใช้อำนาจ นะ โดยเพราะ เจ้านายในบางระบบเช่นระบบราชการเนี่ย บางที เหตุผลสู้ลูกน้องไม่ได้นะ ความรู้ก็ มีไม่มากเท่าลูกน้อง เพราะว่าไม่ได้ทำงาน นะ กับมือนะไม่ได้อยู่หน้างาน พอเถียงไม่ได้ก็บอกว่าเนี่ย ผมเป็นเจ้านายนะ คุณก็ต้องทำตามคำสั่งของผมนะ คำสั่งของผมนี่ถือว่าชอบธรรมแล้วต้องทำตาม แบบนี้ก็มีนะ เพราะนั้นเนี่ย ก็ต้อง รู้จักทำใจนะ กับ คนแบบนี้ด้วย เพื่อที่เราจะได้ไม่ทุกข์ แต่ว่าทำใจอย่างเดียวจะไม่พอนะ บางทีก็ต้องรู้จัก ทำอย่างอื่นด้วยนะ เช่นรู้จักพูดรู้จักแนะนำ รู้จักตักเตือน มีนักธุรกิจคนหนึ่งนะ เป็น CEO ใหญ่เลย แกมีคนขับรถอยู่คนหนึ่งนะ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยแกก็จะคอยสอนคอย บ่นนะ ว่าทำไม ใช้เส้นทางนี้ ทำไมไม่ขับให้เร็วกว่านี้ นะ ทำไม ไม่ขึ้นทางด่วนนะ บางทีไม่ได้สอน เรื่องรถอย่างเดียวนะสอนอย่างอื่นด้วย ลูกน้องนี่ก็ เงียบนะ ฟัง แล้วก็อันไหนที่ดีก็ทำตาม แกไม่ค่อยปรีปากบ่นเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนกับเจ้านายนี่บ่น ไม่บ่นก็สอน จนกระทั่งวันหนึ่งนะ หลังจากที่เจ้านายนี่บ่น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  เพราะว่า ลูกน้องทำอะไรไม่ถูกใจ คนขับรถก็หยุดรถนะแล้วก็หันมาพูดกับ เจ้านายว่า เจ้านายครับ ถ้าผมฉลาดเหมือนเจ้านายนี่ ผมก็คงนั่งอยู่เบาะหลังแล้วล่ะครับ <laughs> ไม่มาเป็นคนขับรถอย่างตอนนี้ นักธุรกิจคนนั้นนี่อึ้งเลยนะ มันพูดถูกนะ ถ้าหากว่าลูกน้องของเราฉลาดเนี่ย หรือฉลาดเท่าเราเนี่ยเขาคงจะเป็นนักธุรกิจใหญ่ไปแล้ว ไม่มาเป็นคนขับรถ นอกจากได้คิดแบบนี้แล้วเนี่ยก็คงจะได้คิดว่าเนี่ยเรานี่ บ่นมากเหลือเกินนะ จนกระทั่งลูกน้องนี่ต้อง มาพูดกับเราแบบนั้น ก็ปรากฏว่านับแต่นั้นมานี่นะนักธุรกิจคนนั้นนี่ก็ บ่นน้อยลงนะ เพราะว่า มีความเข้าใจลูกน้องได้มากขึ้น เข้าใจว่าอะไรเข้าใจว่า เขาเนี่ยถ้าฉลาดเหมือนเราเนี่ยเขาคงจะไม่มาขับรถให้เราแล้วล่ะ เขาคงจะเป็น นักธุรกิจเหมือนเราไปแล้ว คือเรียกว่าลดความคาดหวังลงหรือยอมรับลูกน้องตามความเป็นจริงมากขึ้น นะ ไปคิดว่าลูกน้องจะฉลาดเหมือนเราเนี่ยมันก็ยิ่งทุกข์นะเพราะว่า ยังไงเนี่ยเขาก็คงจะฉลาดไม่เท่าเราอยู่แล้ว นะ ถ้าเราไปคาดหวังให้เขาฉลาดเหมือนเราเราก็จะทุกข์ แต่ถ้าเราคิดว่าเขาก็ มีความสามารถเท่านี้นะ พอลดความคาดหวังลงยอมรับเขาได้มากขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์ไม่โกรธ ส่วนลูกน้องเนี่ยนะก็ แกก็เรียกว่าเป็นคนที่ทำใจได้ดีนะ เพราะว่า เจอเจ้านายบ่นเจ้านาย สอนเจ้านายต่อว่าเนี่ยแกก็สามารถทำใจให้สงบได้ ไม่โกรธไม่เกลียดเจ้านาย แล้วก็สามารถที่จะพูดเตือนเจ้านายได้ นะ เป็นการเตือนอย่างสุภาพ นะ อันนี้เรียกว่าไม่ได้แค่ทำใจอย่างเดียวนะแต่ว่าทำดีด้วยคือพูดดี บางทีเนี่ยนะ ในสถานการณ์หลายอย่างเนี่ยเวลาเจอปัญหาเนี่ย ทำใจนี่สำคัญนะ แต่ว่าทำดี เช่นพูดดี พูดตักเตือนเนี่ย ก็สำคัญเหมือนกัน นะ แล้วถ้าหากว่า ใจเราสงบนะ ไม่โกรธไม่เกลียด หรือว่า มีความเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย ให้คำพูดที่บอกไปเนี่ยมันก็สามารถจะเตือนสติ เจ้านายได้หรือเตือนสติอีกฝ่ายหนึ่งได้ นะ อย่างกรณีเนี่ยนะเจ้านายก็ไม่โกรธนะ ไม่โกรธลูกน้อง นะ นอกจากเข้าใจลูกน้องแล้วขอบคุณด้วยนะขอบคุณที่มาเตือนสติเรา นะ ให้รู้ว่าเนี่ยเราเนี่ยไปจู้จี้ขี้บ่นมากเกินไป นะ ไม่ได้รู้จักหรือเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ใช่แค่เข้าใจว่าเขาเนี่ย ไม่สามารถจะฉลาดเหมือนเราในบางเรื่องได้นะ แต่เข้าใจความรู้สึกของเขาเข้าใจอารมณ์ของเขาด้วยนะว่า ถ้าเจอ เราจู้จี้ขี้บ่นชอบสอนชอบสั่งแบบนี้นี่ เขาคงจะไม่มีความสุขเหมือนกัน และเราเองก็ คงจะสร้างปัญหา ให้กับคนอื่นด้วยนะ เจอแบบนี้แกคงจะเข้าใจนะว่าบางทีเราก็อาจจะจู้จี้ขี้บ่นกับลูกก็ได้อาจจะจู้จี้ขี้บ่นกับ คนที่บ้านแม้กระทั่งภรรยาก็ได้ มันทำให้รู้ตัวมากขึ้นนะ รู้ตัวจากคำพูดของเจ้าของลูกน้องที่พูดแบบเรียกว่า มี ปิยวาจา พูดจา ที่ไม่ได้ ออกมาด้วยความโกรธความเกลียด นะ แต่พูดเป็นการเตือนสติได้นะ อันนี้เรียกว่า เวลาเจอเจ้านายเนี่ยที่ไม่ดีเนี่ยหรือเจอคนรอบข้างที่ ไม่ถูกใจเราเนี่ย การทำใจก็สำคัญ แต่ว่าถ้าดีกว่านั้นนะก็ทำดีด้วยก็คือพูดดี นะพูดเตือนด้วยปิยวาจา มันก็ช่วยทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะทั้งสองฝ่าย เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความใจไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ปิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา พระเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ อานุภาพแห่งพระสงฆ์สัตตาโสทิภาวันตุเต ว่าสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ